สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การเป็นพยาน โดนหมายศาลเรียกให้เป็นพยานในคดีเนี่ย เตรียมตัวยังไงบ้าง ข้อห้ามที่ทำไม่ได้ ข้อควรระวัง เดี๋ยวทนายสอนทีละชั้นทีละตอนนะ พอดีเนี่ยเรื่องเนี้ย เพื่อนสนิทผมเลย ได้หมายเรียกพยานบุคคลให้ไปเป็นพยานในคดีอาญา ก็ให้ไปอธิบายเรื่องที่เขาเป็นผู้มีข้อมูล เขาก็เลยถามมาว่า เอ้ยพรรค เราโดนหมายเรียกพยานบุคคล มีคำแนะนำ มีข้อควรระวังอะไรไหม คือคนไม่เคยขึ้นศาลเนี่ยมันเกรง ศาลเนี่ยมันเหมือน เออ ดู ถ้าเคยดูหนังดูละครก็จะประมาณนั่นแหละ ขึ้นศาลท่านเปาวุ้นจิ้น มันก็จะมีหน้าบัลลังก์คอยคุมโซน คอยให้เก่งให้ตึง เอาเป็นว่าคนไม่เคยขึ้นศาลเนี่ยก็จะเก่ง ก็จะพูดไม่ค่อยดี พูดไม่ได้อย่างใจ ก็เหมือนคนเพิ่งเคยอัดวิดีโอแรกๆผมก็เก่งก็ตึงก็พูดเป็นคำ พูดคำคิดสองวิสามวิพูดไปคิดไป เออ ของเนี้ยมันอยู่ที่เจนสนามหรือยัง ขึ้นไปบ่อยๆมันก็ก็ชินก็คุ้นไปเอง ไม่เป็นไร ถามว่า ข้อควรระวังคืออะไร ข้อเดียวที่ผมจะพูดเลยนะ อย่าหาทำเด็ดขาด อย่าพูดโกหก ผมไม่รู้หรอกคุณจะโดนเรียกไปเป็นพยานพูดเรื่องอะไร อย่าโกหกเด็ดขาด พูดความจริงเท่านั้น อะไรที่จะทำให้ซวย ไม่รู้แต่ดันพูด ไม่ชัวร์แต่โดนทนายอีกฝ่ายดึง เรื่องเป็นอย่างนี้ เอ่อ ทำไมไม่ควรพูดโกหกนะ พูดโกหกแล้ว มีข้อกฎหมาย มีความผิดอาญา เรื่องเบิกความเท็จ ถ้าเบิกความในชั้นศาล เท็จ ถ้าเราโกหก การเบิกความในชั้นศาลเนี่ย เขามีกล้องวงจรปิดจับ มีหน้าบัลลังก์จดทุกถ้อยคำพูด ฟังอีกที จดทุกคำพูด เขาเรียกว่าคำเบิกความ เพราะฉะนั้นคุณพูดอะไรออกจากปากไปแล้วเนี่ย มันมีหลักฐานหมด อยู่ในสำนวนคดีหมด วันหลังถ้าเกิดคุณไปเป็นศัตรูกับเขา หรือไปทำเรื่องไม่ดีอะไรกับเขา คุณก็จะซวย คุณก็จะโดนเขาฟ้องตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถึงบอกให้ระวังเรื่องโกหก พูดจริงเท่านั้น ถ้าไม่รู้ บอกไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ แล้วแกล้งรู้ รู้ดีรู้จริง ซุย ไม่เอา ถ้าจำไม่ได้ บอกว่าจำไม่ได้ ไม่มั่ว ไม่ เอ๊ะ หรือจะเป็นอย่างนี้ จินตนาการเอาเอง ไม่เอา ไม่เอานะ เพราะอะไร การเบิกความนั้นเนี่ย ไอ้เบิกความทนายฝั่งเราถามเนี่ย เฮ้ยมันง่าย เราเตรียมกันมาหมดแล้วบทอะ ศาลสมัยนี้ยอมให้บันทึกคำเบิกความส่งศาลด้วยซ้ำไป ก็คือทนายเราเขียนบทมาให้หมดแล้ว เราแค่บอกว่าเรายอมรับเราเบิกความตามนี้แหละ ตามที่เขียนมานี่แหละ เพราะฉะนั้นเบิกความกับทนายเราทนายเราช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัว ไอ้ที่น่ากลัวน่ะทนายฝั่งนู้น หน้าที่ทนายฝั่งตรงข้ามคืออะไร คือการถามค้าน ถามค้านเป็นยังไง ค้านว่าพยานคนนี้ไม่จริง ไม่รู้ ไม่ใช่พยานรู้เห็น ทำให้พยานเนี้ยเสียราคามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เสียความน่าเชื่อถือให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ จึงว่าเกิดขึ้นเสมอ อ่ะ เดี๋ยวนิดนึง การเบิกความพยานเนี่ยนะ เขาจะให้เข้าไปเบิกความได้ทีละคน ตัวโจทก์ไปเบิกความก่อน พยานคนที่หนึ่งไป พยานคนที่สองไป พยานคนที่สามไป อ่ะฝั่งจำเลย จำเลยเข้าไปเบิกความก่อน พยานคนที่หนึ่งไป คนที่สองไป คนที่สามไป เป็นประมาณนี้ เอาคร่าวๆง่ายๆก่อน จึงเกิดขึ้นเสมอคือเทคนิคทนาย ทนายระดับเทพๆลิ้นทองคำ ท่านชวนในสุดยอด สมัยท่านเป็นทนายว่าความเนี่ย โอ้โห มีโกนอาบน้ำผึ้งมีจริง โอ้ตอบเพลินๆ เฮ้ยเรียบร้อย โดนกล่อม เผลอพูดสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง เพราะอะไร เทคนิคคือถามเรื่องเดียวกัน แต่ชี้ทางให้ไปคนละทางกัน โอ้โหเรื่องนี้ยาวเรื่องพยานเนี่ย มีผู้ใหญ่รวบรวมหนังสือเป็นปึกอย่างนี้ ผมบอกเลยว่า ถ้าจะลงลึกเรื่องนี้กันน่ะ มันเป็นเป็นศาสตร์และศิลป์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ เป็นเรื่องของทนายอาชีพ เอาไม่ต้องรู้ เราแค่ต้องระวังตัวเราที่จะไปเป็นพยานเนี่ย เขามักจะถามโจทย์มาอย่างหนึ่ง ให้โจทย์ตอบอย่างหนึ่ง แล้วมาหลอกถามเราอีกอย่างหนึ่ง ให้เราตอบอีกอย่างหนึ่ง เออ นี่แหละ นิสัยทนาย ที่เขาว่ามันมันปิ้นป้อนตอแหลมันก็ประมาณนี้แหละ ตอบความจริงเท่านั้น เราจะไม่พลาด คำถามไม่ชัด ถามใหม่สิครับ ทวนคำถามสิครับ ไม่ต้องรีบ ไม่มีใครมาเร่งคุณได้ทั้งนั้น แม้กระทั่งศาล ค่อยๆตอบ คิดให้ดี ไม่ชัวร์ ไม่รู้ ไม่จริง ไม่จริง อันไหนจริง เราจำได้ชัวร์ ถึงจะตอบว่าจริง ไอ้คำว่าจริง คำว่าใช่เนี่ย จะฆ่าคุณ ถ้าพลาด ลักษณะมายังไง ล่าสุดคดีบุกรุก จำเลยสู้มาว่า เฮ้ย ผมไม่ได้บุกรุก ผมซื้อแล้ว เนี่ย ผมซื้อมาแล้วที่พี่ผืนเนี้ย ผมบุกรุกอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นทนายถามจำเลย จำเลยไปซื้อที่ไหน ที่นี่ใช่ไหม อ๋อ ที่โกดังของจำเลย โอเค อ่ะ จบไป พยานมา พยานครับ พยานรู้ไหมว่าจำเลยเนี่ย ซื้อที่มาแล้วผืนเนี้ย รู้ครับ รู้ รู้ รู้ดี รู้จริง รู้ใช่แน่นอน อ่า พยานพวกกัน รู้อยู่แล้ว ธรรมดา เออ พยาน พยานรู้ รู้ใช่ไหมว่า เนี่ย เขามาซื้อกันที่บ้านโจทก์ เขามาเซ็นสัญญากันที่เนี่ย รู้ใช่ไหม รู้ รู้ อ่า เรียบร้อย เลอะเทอะเรียบร้อย คนละทิศคนละทาง ถ้า ถ้าเจออย่างเงี้ย ทนายฝั่งตรงข้ามเนี่ยหน้าอย่างนี้แหละ โอ้ my god เอานะ มันเป็นเรื่องของเทคนิคการเล่นลิ้น มันเป็นเรื่องลึก โห เดี๋ยว เดี๋ยวมีเคสเล่าให้ฟังอีกเยอะ เอาเป็นว่าเราพูดความจริงไว้ เราจะปลอดภัย ย้ำตรงนี้ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงพอ ทำจิตใจให้แจ่มใส แล้วก็ระลึกความจริงเกี่ยวกับคดีนั้นซะ เรื่องที่เราจะไปพูด เรื่องที่เขาจะให้เบิกความ แล้วก็ทำตามที่ทนายแนะนำรับรองว่าจะไม่ซวยจะไม่โดนคดีอาญาตามหลังนะทำตามหน้าที่เราเรียกไปเป็นพยานเราก็เป็นพยานตามหน้าที่ไม่ต้องไปอวยเขามากเอาความจริง เพราะว่าเดี๋ยวจะซวยไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ